สวัสดีวัยรุ่นชายฝั่งนะครับ วันนี้ก็สี่โมงเย็นนะ หัวน้ำลงนะครับ มาตีเหยื่อปลอมนะ หาพวก ปลาเก๋ากระพงสากอะไรพวกนี้นะครับ หัวน้ำลงสี่โมงเย็น ลองเทสปลายยางหย่อนไปก่อนนะ เดี๋ยวก็ปรับ ปรับให้แน่นสักหน่อยนะครับที่ปลาเก๋า น้ำพามุดหินนะ เดี๋ยว ปล่อยตกสักแป๊บนะ ยกยกหรือกอกอกอมาเฉยๆก็ได้นะ ผ่านหน้ามันเอาหมดนะปลาเก๋า เดินตีเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะ ถ้าผมข้ามไปก่อนนะ เอา ดูเลย เฮ้ยมาเปียกแท้ๆ ไปลุยน้ำครับ <coughs> ลุงก็ตีไป
เช้าดอก ตาดิกกับตันเลยเปลี่ยนใส่แม่งไม่หมานเลยปลากัดหวั่นไม่เห็น
อะไรอะ โดนแล้วพี่ พี่
เก๋าหรือประมงวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเก๋าใหญ่เก๋าใหญ่
ธงแดง
keeper keeper มา เอาเดี๋ยว
ขึ้นมา
เดี๋ยว
ธงแดงใหญ่ธงแดงธงแดงธงแดง
แดงเหรอ keeper
ที่ผม ที่ผม ติดตาเดียวด้วย อย่าเข้าหิน
ดึงมันนี่ขึ้นมุมนี้
มากูมา
ไอ้เหี้ยสาย เฮ้ยลุดไอ้เหี้ยห่วยเลย
ดอ โอ้ ดา ติดตาเดียวอย่า เฮียดอ อะไร
เหี้ยไปโลด้วย
ดอ
จังหวะเดียวเลยเหี้ยจังหวะขึ้นมาแล้วสายหย่อนแค่นั้นแหละ
ดอผมดึงตึงแล้วเมื่อกี้หยุดมาขึ้นจากมา
ไป
ดอ
ไป
หลุดนะครับ ไอเกียร์ดังดอเฮ้อเลย
สวยแต่หัววันเลย
กี่คลิปเลยพี่
เหยียบ
โอ้อยู่แล้ว
โอ้โหหลุด
ไปเลยวะ
ไม่รู้
เนี่ยแหละ ลากไปเลยนะเดี๋ยวนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจิก
ผมกินของผมนี่
นะ
เอ้ยคิดว่าน่าจะไม่โดนตับไป ยิ้มแตกอย่าง
โอ้เยอะมาก
ไม่เข้าเบื่อ
เออ เป็นไปได้ไหม
หน้าข้าวยี่ไม่เลยเบ็ดสองทางนะ ไอ้ใหญ่ๆนะ
ดูซี่มันจะมี มันจะมีพิสดารมาสักตัวป่ะ
เออวางต้นวางโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอหน่อย บ้างบ้างเล่นขา
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ ต้องวิ่ง
ได้ไหมพี่มามามา
ต้องวิ่ง
วาย
อย่านะ ลากอยู่ลากอยู่
ลากมาลากมาลากมันเอาลองเล็ก ลากเข้าฟังเลยลากเข้าฟังเลย
มันไม่เข้านะป่ะเนี่ย
มันไม่เข้าเลย
หัวดอเออ
พาเจอ
หลุด มันไม่เข้าอะดิ
เออ
ไม่หัวมันออกนี่
เราอยาก
ดอ มันไม่วิ่งไง ไม่ถ้าถ้ามันวิ่งได้ แต่นี่มันไม่วิ่ง ดูโอ้นะ
มาถึงนั้นนะพวกเด็กพวกนี้ก็จะมากันใน กันเรื่องเรื่อง ลาก้าวหน้าหวา เปล่า
อันนี้ว่าตัวอย่างยาวเลย
สองสามตัวเนี่ยแต่หน้าเกมมาเกมหน้าลายขึ้นเลย ว่าตัดเหลาตัวคู่ แต่มากัดตรงนั้นเลย
น้ำเริ่ม
อืมโดน โดนแล้วครับ โอ้กระพง กระพงกระพง โดนเลยครับ เปลี่ยนเหลี่ยมมาไม้เลขนะ
เป็นปากเป็นคำใจโอโม่ทุกครั้ง
เหยียบเมม ก็ใกล้ๆไม่เดะ
ดังเวทติ อย่าเหยียบนะเว้ย ไปช่วยแกก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้โดด
ใหญ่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 
อืม
มีมีอู้ใหญ่นะ
ปล่อยมันเล่นไหมพี่
เดี๋ยวหินว่ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้ไม่เปิดตรงนี้ไม่เปิด หินไม่เยอะตรงเนี้ยถ้าไปทางเนี้ยหินไม่เยอะ
เอ้ยหลุดแล้วตาหนึ่ง เอ้ยเอ้ย มันเข้าทางนี้ดิ
ลากลากเอานี่ลากกัน
ต้องเดินเองอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ
ใจเย็นพี่ปล่อยปล่อยไป
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจับสายดิ
ได้ไหมได้ไหม
เชี่ยไปจับสายดึง
ขึ้นแล้ว
ขึ้นทางไหน
เทปเดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยว
ระวัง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 
จับดิจับจับจับดิจับดิ จับดิ จับดิ
นี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
จับดิ
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอาไป
ไหว
เออ
ปล่อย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 
ระวังตาเบ็ดระวังตาเบ็ด
ไม่มันอมอมเต็มปากกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 เอ้ย
เจ็บ
ตาแดงแป๊ดครับ
เร็วพี่
เต็มปากเลย้ดูดเหมือนตัวเลข
เอ ย
เก็บไว้ดูไซ
กูเลยดูดเหมือนตัวเลขกูเลย
โอ
นี่
เต็มปาก
้ย
ไซ
เฮ้ย
ดูดิ
เหี้ย อู้
โคตรใหญ่ นี่ครับ
ประมาณหกได้นะหกเจ็ด
ไซ
เดี๋ยว
กระพงขาว
เอาเรื่อง
เอา
นี่ พงขาวนะครับ
ไม่รู้ใครนะ
ใสสวยเลย ผมผมพงแดงหลุดหนึ่งสากหลุดหนึ่ง ลูกพี่ในทีมได้กระพงไหม รอดเฮลไปนะ แก๊งเรา
แบชชอ
อืมคัน
คันคันต้มตุ๋นครับต้มตุ๋นหลานมา
เออ คันคันแม่โชว์ของหลานนะเออชิมาโน่
เพนแบชชอครับ ไป
เซฟนะครับ สี่สามพัน
yes
เอช จี
หมายในเลครับ
เฮ้ย หมายไม่บอก
ต้นเปิด
เดี๋ยวผมไปใส่อะไรให้
แม่มยืนที่อยู่ตั้งนานนะแต่ตรงนี้ไม่ได้ก่อไปแจ้งมาบัมเดียวมาเดียวโดดเลย
เต็มคอ
นี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึง